พุทธทำนาย คำทำนายอนาคตโลกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อ สองพัน กว่าปีล่วงมาแล้วนั้น เนื้อความจากพุทธทำนายกล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่า หลังจากกึ่งพุทธกาลหรือ สองพันห้าร้อย ปีล่วงเลยมาแล้ว มนุษย์และสัตว์โลกจะพบกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นจากทั่วทุกสารทิศ แผ่นดินและแผ่นน้ำจะลุกเป็นไฟ ไฟจะลุกมาทางทิศตะวันออก ไหม้วัดวาอาราม สมณชีพราหมณ์จะอดอยาก คนบ้านจะเข้าป่า สัตว์ป่าจะเข้ากรุง เมืองหลวงจะลุกเป็นไฟ ลูกไฟจะตกจากฟ้า เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำ มหาสมุทรจะชอกช้ำ สงครามจะทั่วทิศ ศึกจะติดเมือง ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวจะขาดแคลน ทั่วแว่นแคว้นจะอดอยาก ตลิ่งจะพัง แผ่นดินอธรรมจะถล่มเป็นทะเล เมืองมนุษย์จะมืดมิดเจ็ดวันเจ็ดคืน โลกดิ่งสู่ความหายนะ จากพุทธทำนายที่กล่าวถึงหายนะที่จะเกิดขึ้นกับโลกและมนุษยชาติ พระพุทธองค์ไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าจะเกิดขึ้นในปีใด เพียงแต่บอกว่าภัยพิบัติจะเริ่มต้นตั้งแต่หลังกึ่งพุทธกาลเป็นต้นมา ซึ่งก็คือยุคสมัยในปัจจุบันนี่เอง พระพุทธเจ้ายังทรงชี้ทางรอดให้กับมนุษย์ด้วยว่า ผู้ใดปรารถนาจะรอดพ้นจากภัยพิบัติ ให้รักษาศีลห้า เจริญเมตตา ประกอบสัมมาอาชีพ มีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่คดโกง ไม่หลงมัวเมาในอำนาจและลาภยศ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตรายในยุคกึ่งพุทธกาลนี้ได้ ถ้าเราลองมองย้อนดูอดีตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา โลกเรามีการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย โดยเฉพาะในด้านวัตถุนิยม ความเจริญทางด้านวัตถุเติบโตอย่างรวดเร็ว มีวิวัฒนาการไปไกลมาก แต่ดูเหมือนว่าจะสวนทางกับจิตใจของคนที่เสื่อมทรามลงทุกวัน จิตใจมนุษย์เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา การเอารัดเอาเปรียบ การชิงดีชิงเด่น เพื่อให้ได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญ ความเอื้ออาทร ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันที่เคยมีมาในสมัยก่อน กลับมีให้เห็นน้อยมากในยุคสังคมปัจจุบัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสังคมโลกเริ่มเสื่อมลง ความเจริญทางวัตถุอย่างมากมาย เริ่มส่งผลกระทบต่อมนุษย์อย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเรื่องของสภาพแวดล้อม มลภาวะเป็นพิษ และการเสียสมดุลทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นผลมาจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้น จะสังเกตเห็นว่าในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ธรรมชาติบนโลกใบนี้ถูกทำลายลงไปมาก จนแทบจะเยียวยารักษาไม่ไหว มีกลุ่มคณะบุคคลหลายกลุ่มต้องออกมาเรียกร้อง รณรงค์ให้มนุษย์หยุดทำลายธรรมชาติ ก่อนที่โลกจะพบกับหายนะมากไปกว่านี้